สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญหลวงพ่อจรนะครับ วัดท่ายางใต้ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่น 2 นะครับ ปี 2505 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจรครึ่งองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันลักษณะนี้นะครับ ยันเป็นยันแบบเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่ คราวนี้เรามาส่องรายละเอียดกันดูก่อนนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงใบเสมานะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อจรนะครับ เห็นเม็ดตากลมคมชัดนะครับ นี่เส้นไหลผมนะครับ เป็นซี่ๆคมชัดมากเลยนะครับ แกะได้มีความคลาสสิกมากนะครับ ดูนะครับ เส้นคอมีความคมชัดมากนะครับ เส้นจีวรนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับ นี่ไหปลาร้าของหลวงพ่อนะครับ นี่ผ้าสังกตินะครับ มีเส้นซ้อนอยู่หลายเส้นเลยนะครับ นี่พื้นเหรียญก็เรียบตึงนะครับ พื้นเหรียญด้านหน้านะครับ จะปรากฏเส้นสายฝนนะครับ เป็นเส้นวิ่งทางแนวดิ่งนะครับ อยู่ทั่วๆพื้นเหรียญ ด้านหน้าเลยนะครับ นี่ด้านบนนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ เส้นสายฝนวิ่งเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับ นี่ขอบเหรียญก็ตั้งฉากนะครับ นี่รอย แกะ เป็นลายไทยนะครับผม นี่มีความคมชัดมากเลยนะครับ แกะได้สวยงามมากนะครับ นี่ ตัวอักษรบริเวณนี้นะครับ เขียนว่าพ่อหลวงจรนะครับ นี่ตัวอักษรมีความคมชัดนะครับ นี่กระหนกด้านข้างก็แกะได้มีความคลาสสิกมากนะครับ สวยงามนะครับ คมชัดนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญผิวหิ้งนะครับ อยากจะเก็บรักษาความหิ้งของเหรียญไว้นะครับ เลยไม่ได้ทำการปัดฝุ่นนะครับ นี่ส่วนด้านบนนะครับ มีการเป็นร่องสองเส้นบนทั้งเส้นล่างนะครับ เป็นร่องคมชัดนะครับ นี่ ส่วนด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่เป็นยันลักษณะเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเป็นยันหนูนะครับผม นี่ลายเส้นลายยันนะครับคมชัดมากเลยนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับ นี่ เหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ยันคมชัดมากนะครับ พื้นเหรียญด้านหลังก็เช่นกันนะครับ จะปรากฏเป็นเส้นสายฝนวิ่งเป็นแนวดิ่งนะครับ นี่ถ้าส่องดูจะเห็นเส้นสายฝนอยู่ทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ยันคมชัดมากนะครับ นี่เป็นเส้นสายฝนเล็กๆนะครับ นี่ผมชอบยันนะครับคมชัดมากนะครับ นี่รูเจาะเหรียญด้านบนนะครับ นี่มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ ด้านหลังนะครับคราวนี้มาดูขอบข้างนะครับ เป็นขอบข้างปั๊มนะครับ มีทั้งรอยปั๊มและรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เป็นรอยปั๊มนะครับแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ นี่ตรงนี้เป็นรอยบ้างใหญ่ๆเนี่ยนะครับ นี่ ตามตำนานเรื่องเล่านะครับหลวงพ่อจรนะครับ ก็เป็นเกจิยุค แรกๆของจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านก็ เป็นเรื่องเล่ากันนะครับว่าท่านก็เป็นคนสักกระหม่อมให้เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ ก็นับว่าเป็นอาจารย์ของหลวงเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรอีกหนึ่งองค์นะครับผม นี่เหรียญนี้ก็สร้างน้อยหายากนะครับ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับเรื่องประสบการณ์ก็ชัดเจนนะครับ รวมถึงเกจิอาจารย์ยุค เก่าที่ดังๆของจังหวัดชุมพรก็ร่วมกันปลูกเสกครับ ก็จะมีหลวงพ่อสงฆ์นะครับ วัดเจ้าฟ้าสารลอยหลวงพ่อศิลป์นะครับ นี่วัดคูขุดนะครับ หลวงพ่อเปียกวัดนาสร้างนะครับ นี่ น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับราคาเล่นหานะครับ ก็ชั่วโมงนี้ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ